สวัสดีครับรายการเกาะติดการประชุมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรรายการตามดูผู้แทนการเมืองวันนี้กับผม Wichit Dittaprasop ครับประปกกล้ารุ่นที่ 8 ประธานใหญ่องค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอตรกลุ่มพันเอกพิเศษสุบรรณแสงพันธ์ ซึ่งเป็นองค์การภาคประชาชนองค์การภาคประชาสังคม NGO Thailand ครับ ทางรายการเราได้เปิดสายด่วนให้คำปรึกษาข้อกฎหมายกระบวนการทางกฎหมายขั้นตอนการร้องทุกข์ร้องเรียน หรือขั้นตอนในการร้องเพื่อมีการตรวจสอบเจ้าหน้าที่ของรัฐหน่วยงานของรัฐโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับมือถือดีไลน์ 0645166794 ประเด็นแรกที่เราจะมาพูดคุยวันนี้ในเรื่องของเกิดแผ่นดินไหวตึกถล่ม โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เราทราบกันดีก็คือ ตึกสตง.ที่อยู่ระหว่างก่อสร้างเรามีข้อสงสัยมากเลยนะครับว่า มีหลายๆตึกที่อยู่ในกรุงเทพมหานครที่มีความสูงมากกว่าตึกของสตง.เพียงสั่นสะเทือนเพียงแตกร้าว แต่ก็ไม่ถล่มลงมาครับวันนี้เรามีคำตอบแล้วครับว่าเกิดจากสาเหตุใด ติดตามพร้อมๆกันเชิญครับ
เมื่อสักครู่นี้นะคะทางเจ้าหน้าที่อาจจะมีความเป็นกังวลนิดนึงนะคะแต่ว่าในข้อเท็จจริงเนี่ยที่เราตรวจพบเนี่ยก็ขออนุญาตเรียนกับสื่อมวลชนนะคะว่าค่าที่เราตรวจได้เนี่ยพบว่าเหล็กไซส์ 20 มิลนะคะตกในเรื่องของมวลต่อเมตรหรือว่าภาษาง่ายๆเรียกว่าเป็นเหล็กเบาไม่เป็นไปตามมาตรฐานนะคะแล้วก็ไซส์ 32 นะคะก็ตกในค่ายิวซึ่งเป็นในเรื่องของ แรงดึงนะคะซึ่งก็เป็นในเรื่องของ คุณภาพที่ไม่เป็นไปตามมาตรฐานอันนี้ก็ขออนุญาตชี้แจงให้พี่น้องประชาชนแล้วก็สื่อมวลชนเนี่ยได้คลายสงสัยเพราะว่าหลายท่านเนี่ยรอมาตั้งนานนะคะก็เรียนเลยว่าตก2ตัวนะคะเป็นของบริษัทเดียวกันนะคะค่ะ
32นี่ใช่ของจีนไหมคะพี่โอ
เป็นของบริษัทเดียวกันค่ะใช่ค่ะแล้วก็หลังจากนี้เนี่ยเข้าใจว่าก็ต้องนำไปสู่อย่างที่เรียนค่ะว่าเราเก็บตัวอย่างเหล็กมาจาก ส่วนหนึ่งเท่านั้นเราก็จะต้องไปเก็บตัวอย่างเพิ่มในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็คงจะต้องตามไปตรวจต่อที่โรงงานนะคะว่า1มีการลักลอบหรือไม่2เนี่ยก็คงจะต้องไปดูว่าในไซต์เนี่ยได้มีการ มีขายไปที่ไหนบ้างนะคะก็จะต้องไปตรวจสอบ
ครับมาถึงประเด็นการรับเรื่องราวร้องทุกข์ร้องเรียนนะครับเนื่องจากทางรายการเราได้เปิดสายรับร้องทุกข์ร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนโดยทั่วไปโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ทางรายการเราได้รับการร้องทุกข์ร้องเรียนขอความช่วยเหลือจากแรงงานท่านหนึ่ง นะครับที่ใช้แรงงานอยู่ที่อำเภออุทัยจังหวัด พระนครศรีอยุธยา วันนั้นเกิดอุบัติเหตุขึ้นมานะครับทางทีมงานเรารีบลงไปช่วยเหลือเพื่อนำส่งโรงพยาบาล อำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลังจากรักษาได้หายระดับหนึ่งแล้วผมเองก็ได้นำพาไปพบพนักงานสอบสวนสภ.
อำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป้าหมายเราก็คือว่าเพื่อให้พนักงานสอบสวน ได้สอบสวนนะครับสอบปากคำสอบเพิ่มเติมปรากฏวันนั้นเนี่ยนะครับพนักงานสอบสวนไม่ได้ดำเนินการสอบสวนแต่อย่างใดคงเพียงลงบันทึกประจำวันไว้อย่างเดียว ผมเองได้ใช้ความพยายามอย่างยิ่งในการที่จะติดต่อพนักงานสอบสวนท่านนั้น สุดท้ายก็ไม่สามารถติดต่อได้ด้วยประการทั้งปวง เราจึงได้นำเรื่องนี้ร้องไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อขอเปลี่ยนตัวพนักงานสอบสวน วันนี้ครับ ต้องขอขอบคุณพันตำรวจเอกมนัส อัดโดดดอนนะครับผู้กำกับสภ.อุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้รับแจ้งแล้วนะครับว่าท่านมีการดำเนินการเปลี่ยนตัวพนักงานสอบสวนให้แล้วขอบพระคุณอย่างสูงยิ่งนะครับในวันพรุ่งนี้ก็วันที่ 4 เมษายน 2568 ผมเองก็จะได้นำพาผู้เสียหาย ไปพบพนักงานสอบสวนในเวลาประมาณ 14:30 น.ครับผลเป็นประการใดจะนำมารายงานให้พี่น้องประชาชนได้ทราบโดยทั่วกัน อย่าลืมนะครับปรึกษาข้อกฎหมายกระบวนการการร้องทุกข์ร้องเรียนไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับมือถือที่ไลน์ 064-516-6794